สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นเป็นเรื่อง
เจอกันทุกวันเลยเบื่อกันไหมอ่ะ
มันเบื่อแม่จ๋าแม่จ๋าพาหนูไปเที่ยวหน่อยได้ไหม
เป็นอะไรเหรอลูก
เพราะหนูอยากไปเที่ยวหนูเบื่อหนูเห็นหน้าแม่ทุกวันเลย
ถ้าเด็กทำอ่ะน่ารัก
เอาละเอาละ เจจูนขอเล่นละอืมไอ้หนูทำไม่น่ารักตรงไหน
โอ้โหจะให้พูดความจริงไหมคะ หน้าบูหน้าบีมาก
แต่เด็กๆทำน่ารักจริงๆ
ใช่วัยเราห้าสิบห้ามันไม่ได้แล้วนะ
เออ ได้ไหมสมมติว่าเด็กๆแบบว่าอยากให้เราพาไปเที่ยวอะไรเงี้ยของจะมี
เออ เออแม่อ้อนอ้อนเออ
ออนออนหน่อยอะไรอย่างงี้น่ารักเพจนี้ค่ะคุณค่ะแม่จ๋าแม่จ๋าพามาตาไปเที่ยวหน่อยน้องมาตานี้ไม่ธรรมดา
เออ เออ เออ
คุณค่ะเป็นดารา
หุยน้องรู้เรื่องรู้เรื่องตั้งแต่เด็กๆเป็นคนหน้ายิ้มหน้ายิ้มตลอดไม่เคยเห็นหน้าบึ้งเลยอ่ะ
อืม อืม จ้ะ อืม ก็หลายคนเห็นก็จะอุ๊ยนี่คือน้องแตงหวานนี่นาอ่า
เออ อ๋อละครเออ
ใช่ถูกต้องนะคะอุ้มรักปาฏิหาริย์นะคะน้องน่ารักมากวันนี้พามาในสตูดิโอของเราค่ะทั้งน้องมาตานะคะแล้วก็แม่ตูนเลยค่ะ
เออใช่ใช่ใช่ ใช่ อืม จ้า
น่ารักมากๆอ๋
ดมมือน้อง
ดมมือน้อง
อใช่ไหมคะ
หนูดมมือน้องแบบเนี้ยแค่ปีเดียวเองลูกแต่ปีหน้าหนู
รักน้อง
อืม
ก็ตีกันแล้วลูก
อ่ะดมมือน้องเสร็จแล้วดมมือน้าบ้าง
ดมมือนะมั่ง
ดมมือน้าบ้าง น้าเพิ่งทานข้าวกลางวันมาเมื่อกี้นะคะอ่ะนี่คือนะน้องมาตาและแม่ตูนค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องชายด้วยน้องมิน
คนเล็กคนเล็ก
น้องมินตันใช่ค่ะ
ตัน น้องมินตันด้วยใช่ไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
คนนี้หน้าแม่คนนี้หน้าพ่อ
ครับ
อ่า
เออปนกัน
ค่ะ คนนี้
สวัสดีครับ
น่ารัก
เออ
แม่ตูนนะคะแนะนำหน่อยดีกว่า
ค่ะ
เออ
นะคะว่าเพจอะไรอย่างไรนะคะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะการ์ตูนนะคะจากเพจแม่จ๋าแม่จ๋าพามาตาไปเที่ยวหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คนนี้ใครคะ
มาตาค่ะ
น้องมาตาค่ะคนนี้ชื่ออะไรครับ
นี่ชื่อวินตัน
ลุง กฤษมินตันค่ะ
เอออ๋อ
มินตันอ้าวมีมีมีคนหนึ่งเพิ่มเราต้องเปลี่ยนชื่อเพจไหมเพิ่มอะไรได้ไหม
อ๋อ ตอนแรกมาตาบอกให้เพิ่ม
ไม่ได้
อ่า
แต่มันจะยาวไปแม่จ๋าแม่จ๋าพามาตามินตันไปเที่ยวหน่อยมันยาวไปก็เลย
อ๋อ
นี่เพจอะไรรู้ไหมออกัสออก้าเอากูดออกัส
อะไร ไปเที่ยวหน่อย
เออว่ะงั้นเราก็เปลี่ยนได้ดิ
เออ
จริง
เออนะคะอืม
โอเคโอเค
มินตัน
ทำไมถึงตั้งชื่อเป็นเพจนี้ขึ้นมาคะมันได้แรงบันดาลใจอะไรมาจากไหน
อืม
คือเริ่มจากคนนี้ช่วงนั้นน่ะเขาชอบพูดคำว่าแม่จ๋าแม่จ๋าช่วงหัดพูดอะไร
ค่ะ อืม
ไหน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 พูด
ค่ะอืม
พาปามาตาไปเที่ยวหน่อย
ไหนพูด พูดให้
เออ
นะเดี๋ยวลองลองพูดสิ
นะตูนฟังหน่อยสิลูก
ลองพูดลองพูดดูลองพูดดู
อ่า
หลับแล้วแม่หลับแล้ว
เออเออ
เอาแบบเอาแบบนั้นแหละ
เอาเร็วเร็วเลยนะแม่จ๋าแม่จ๋าอ่ะลองเลย
แม่จ๋าแม่จ๋าพามาตาไปเที่ยวหน่อย
อ๋อ
อ๋อแบบนี้โอเค
ค่ะก็ น้องก็ลบเล้าว่าอยากให้แม่พาไปเที่ยวใช่ไหม่คะอืม
เออเออเออ ใช ใช่ค่ะ feel นั้นเอาจริงๆคือตอนแรกก็ก็ตั้งตั้งไปก่อนแหละไม่คิดว่ามีคนตามไงแต่พอคนตามแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้ละ
ค่ะอืม อืม
ไม่ได้
อ๋อ
อืม
แล้ว
น้องมาตาหรือคุณแม่ชอบไปเที่ยวมากกว่ากัน
ของตัวเองแป๊บ
เอ้า จีแล้วมีการแฉในรายการแล้วค่ะน้องมาตาบอกว่าคุณแม่ชอบไปเที่ยวมากกว่าทำไมลูกทำไมแม่ชอบไปเที่ยวไง
เออ
พาว่าว่าพาว่าตาไปเที่ยว
อ๋อก็คือแม่ชอบไปเที่ยวแล้วก็เลยลูกก็เลยต้องเที่ยวด้วยก็เลย
อ่า ค่ะ
ตามไป
อ่ะเที่ยว
อ๋
ด้วย
ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อเห็นบอกว่าแต่ก่อนนะน้องมาตาคือเป็นเด็กขี้อายมาก
ขี้อายช่วงช่วงแบบหลักเดือนประมาณแบบเจ็ดแปดเดือน
ฮะ ค่ะ อืม
ช่วงนั้นคือเจอปู่ย่าตายายอะไรก็
เดินเล่นได้ลูก ไปแม่ไปเล่นเล่นลูก
โอ้เจอปู่ย่าตายายนางก็ร้องไห้กลัว
ค่ะ ญาติญาติที่ไม่ได้เจอประจำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
กลัวคนเพราะว่าเพราะว่าช่วงนั้นน่ะเราแบบ
อืม
full time อะค่ะแล้ว
ค่ะ
จะตั้งไปไหน
ทีนี้เขาก็ไม่ค่อยได้เจอใคร
อืม
เจอแต่แม่เจอแต่หน้าแม่แล้วเริ่มจำหน้าคนได้พอเจอคนแปลกหน้ากลัวร้อง
ค่ะ อืม อ๋อ
อืม
ตระหนก
ค่ะอืม
ตามวัย
กลัวเออ
ค่ะอืมแล้วแกมา
แล้วก็เริ่มพาไปเที่ยว
กลัวยังไงไปเป็นดารายังไงลูกเอ้ย
นั่นน่ะสิ
อืม
เออ
เออแล้ว
แกมาเริ่มหายขี้อายตอนไหนคะ
ตอนช่วงประมาณขวบกว่าๆค่ะพอเริ่มพาออกไปเจอคนพาไปเที่ยวนู่น
อืม
อืม
เที่ยวนี่เขาได้แบบเจอแบบคนเยอะขึ้นหลากหลายขึ้นอ้าวทีนี้กลายเป็น
ค่ะ
friendly เฉย
อืม
มาตาชอบไปเที่ยวที่ไหนลูก
มาตาชอบไปไหนคะ
อืม
นอกจากญี่ปุ่นชอบไปไหนที่ในเมืองไทยลูก
ในไทยไปไหนคะ ทะเลไหมภูเขา
ไปได้ทุกที่ที่แม่พาไป
ไม่มี
ไม่มีเลยอะ
ไม่มีเพราะแม่จะไปไปญี่ปุ่น
ตอนนี้น้องกี่ขวบนะ
ไม่มีเลย
อืม
เจ็ดละค่ะเจ็ด
อ๋อเจ็ดขวบ
ค่ะอืมเห็นว่ามีคลิปตอนนั้นแหละที่คนจำได้เยอะเลยก็คือตอนที่เป็นคลิปที่ไปเที่ยวเจริญกรุงใช่ไหมคะที่มีนั่งรถด้วยอะไรด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ อืม ใช่ มีไปเจริญกรุงนั่งรถ
ที่ไหน
จำได้ไหมมาตาจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้ค่ะ
ฮะ
พานั่งรถเมล์ไป
แต่น้องอยู่ตรงนู้น
อ๋อ แล้ว
ค่ะ
นั่งรถเมล์แล้วก็โอ้แล้วก็กินนมกิน
คือ
อืม
น้องอยู่ตรงนู้น
นมอะไรไประหว่างทางก็ถ่ายเก็บ
อืม
ทำไปเรื่อยเออแต่
เก็บไปเรื่อยๆ
ค่ะ
คนชอบมันเป็นเหมือนแบบเบื้องหลังไง
ไปเรื่อยเปื่อยคนชอบ
อ่
ใช่ใช
แล้วความค่วามคลิปนั้นมันอยู่ที่น้องไง
า
โอ้โห
อยู่ที่น้องเป็น
โหขออภัยด้วย
อรุณ
ธรรมดาลูก
ค่ะ
สวัสดิ์ขับมิน
ไม่ตอนนี้ทุกคนเห็นว่ามีเด็กที่กำลังวิ่งอยู่เนาะ
เห็นใช่ไหมเห็น
เห็นเนาะ
ทำไมเราไม่เห็นน่ะ
โอเค ก็คือน้องมินตันเนาะ
คุณตาเห็น
เออใช่
โอเคเนาะโอเค
โอ๊ย
อืม
ถูกเห็นทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่าเห็นเหมือนกันค่ะ
เนี่ยเนี่ยดูสิเขาเหมือนกันไหม
อืม
เนี่ยเหมือนกับตัวเล็กไหมนั่นคล้ายๆใช่ค่ะ
อันนี้ เมื่อกี้คือมาตาตอนเด็กเหรอ เหมือนกันเลยเนี่ยเหมือนกันเลย
เอาเหรอ
เนี่ยมาตา
เออก็ต้อง
แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มไปเที่ยวตามที่ต่างๆเยอะแยะมากมายตามที่คุณแม่
ตัน ตัน
ค่ะ
บอกแต่บอกว่าเห็นสมัยก่อนมาตาคือแบบว่าที่ไหนสู้หมดไปหมดแต่ว่าตอนนี้เริ่มแบบมีดงมีแดดอะไรเริ่มกลัวแล้วเหรอลูก
อืม ไปหมด เดี๋ยวผิวเสีย
อ่า
เสีย
ร้อน
ต้องทากันแดดทุก
ร้อน
ตอน
วันน
เอาเหรอ
นี้น่ะ
ะ
อืมตอนนี้น่ะ
เป็นสาวแล้วไงเ
เป็นสาวเป็นสาว
เอออืม
จ็ดขวบรู้เรื่องแล้วไง
เจ็ดขวบแล้วใช่
ค่ะ
เลือก
มินตา
ค่ะ
เลือกเป็นแล้ว
ทำอะไร
<laughs> ทำอะไร
การทำอะไรหนูมาตาตอนมีน้องหนูจำได้ไหมว่าหนูดีใจหรือเปล่าหรือว่าหนูรู้สึกไงตอนนั้น
เป็นไงบ้าง
ดีใจ
อืม
ดีใจค่ะ
แล้วก็ตื่นเต้น
อ่าตื่นเต้นยังไงคะตื่นเต้นยังไง
ตื่นเต้นด้วยค่ะ เขา เขาไปช่วยลุ้นด้วยนะ
อ๋อเหรอฮะ
ตอนตอนตอนตรวจ
อ๋อตอนอ๋อเหรอฮะ
อ๋อ
ตอนตรวจไป
อืม
อ๋อเพศหญิงเพศชายอะนะ
ช่วยลุ้น
ใช่ไหมฮะ
ตรวจตรวจขึ้นสองขีดอะตอน
อืม
อ๋อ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 
เช้าที่แบบเอ้ยเราก็มันก็ขาดไปเราก็เลยเอาลองดูซิว่ามันท้องหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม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 
อืม
นี่
อื
นี่ไหนคะ
ม
รักน้องมากไหมลูก
นักร้องไหม
อืม
เคยตีเคยตีน้องไหมคะ
นักร้องไหมคะ ตีไหมคะ
เคยค่ะ
อืมนะน้องมาตาแล้วหนูช่วยดูแลมินตันไงคะ
อะไรไงคะ
อืมช่วยไหมช่วยเลี้ยงน้องไหม
ใช่ไหมคะ
ช่วยค่ะแต่บางทีก็ตี
ช่วย
ฮะ
ตีเหรอ
แม่
แอบตีไหมแล้วแม่เห็นไหมว่าเราตีน้อง
เริ่มแล้วไง
อืม
เห็นเยอะแหละ
เห็นเยอะเลยเออ
เออเยอะเลย
แม่ไม่ต้องรอปีหน้าละ
อืมช่วย
เนี่
ตีกันละ
เหลือ
ยปลายปีเนี่ยรู้
อืม
ตีกันละ
เรื่อง
น้องซนไหมลูกน้องซนไหม
สนค่ะ
แล้วเทียบกับหนูใครซนกว่า
อืม
แต่มีการดื้อด้วยนะ
อ๋อดื้อยังไงน้องดื้อยังไง
ไม่ฟัง
ไม่ฟังแล้วหนูฟังไหม
ฟัง
อ่า
ฝาก
แล้วมาตานแล้วจูนถามนิดนึงแล้วหนูร้องไห้แทนน้องนี่คือยังไงอะลูก
<laughs> อืม อืม
เพราะว่าสงสารน้อง
โอ
จริงเหรอน้องน้องไปโดนอะไรมาตอนนั้นถึงร้องไห้แทนน้อง
้
อ่า ตอนนั้นน้อ
เป็นไงคะ
ง
ล้มล้ม
อืม
ล้มเสียงเขาคนหน้าภาคการ์ตูนมากเลยเนาะ
ล้มแล้วเป็นไง
อืมลมแล้วไงน้องลมแล้วไงแล้วหนูรู้สึกไงลูก
ครับ
แล้วแล้วน้องร้องไห้ไหม
น้องร้องไหมคะ
ลองนิดนึง
แต่เราร้องเยอะกว่าน้องใช่ไหม
เนี่ยอืม
แล้วพอน้องหันมา
น้องงงไง
พี่เป็นไร
อ๋อว่าน้องทำไม
ว่าแบบเอ้าเกิดอะไรขึ้นน้องล้มเสร็จปุ๊บแบบคือมันบวมมาต่อหน้าต่อตาเลยอะ
อืมค่ะ อืมค่ะ
แล้วมาตาก็เริ่มเริ่มกรี๊ด
อืม
อืม
บอกแม่น้อง
อ่า
แล้วแม่ก็ไม่เห็นเพราะว่าแม่อุ้มน้องอยู่งี้แต่เขาเป็นคนเห็นว่ามันค่อยๆปูด
ค่ะ อืม
อ่าอ่า
ขึ้นเลย
อืม
เขาก็ร้องไห้แต่ตอนแรกน้องก็ร้องแล้วน้องก็หยุดแล้วก็แบบมองว่า
ร้องทำไม
พี่มาตาเป็นไรอะ
เขาคงจะตกใจด้วยใช่ไหมลูกลูกว่า
เอองั้น เอองั้นเราเลิกร้องดีกว่าให้
ใช่ไหม
อ่า
พี่ร้องแทน
อ่าอ่า
อืม ตกใจแทนใช่ไหมคะ
ตกใจแทนน้องใช่ไหมสงสาร
ตกใจแต่แม่เพิ่งตกใจอยู่ข้างล่าง
อ๋อแล้วหนูหนูไม่ชอบกินสับปะรดเหรอลูกมาตา
อ๋อ
ไม่ค่ะ
แต่คลิปที่คนดูคือกินเสาวรสนะอันนั้นน่ะทำไมอ่ะ
อืมใช่ไหมเออ แต่หนูไม่ชอบกินใช่ไหมคะเพราะ
เป็นไงบ้างคะไม่ชอบกิน
พอลองชิมแล้วไม่ชอบ
ว่าอะไร ชิมแล้วไม่ชอบใช่ไหมคะ
อ๋อแต่ว่าที่คนชอบคลิปนั้นน่ะไม่ใช่ว่าน้องกินหรือไม่กินแต่เขาชอบกันตรงที่ว่าน้องมีความปฏิเสธกับแม่วันนั้นวันนั้นไม่กินแล้วหนูบอกแม่ว่าไงลูก
อืม อืม อ่า
มาตามมีของตัวเองแล้วค่ะ
มีตามมีของตัวเอง
โอ้มาจะของตัวเองแล้ว
อ๋อ
สวัสดีจ้ะเจ้ามินตัน
อืมรักน้อง
เหมือนเป็นเหมือนเป็นการ
ไม่เป็นไรหรอก
เออน้องก็ปฏิเสธแบบว่าเฮ้ยรักษาน้ำใจคุณแม่อะไรเงี้ยไม่อยากให้คุณแม่เจ็บปวดที่รู้สึกว่ามาตาไม่
เออ
นี่ไงคะ
กินสับปะรด
เพราะถ้าเป็นแบบถ้าอาจถ้าเป็นอย่างออก
อืม
เด็กล่ะลูกเราลงแต่ไม่เอาปัดแบบไม่กินร้องงอแงอะไรเงี้ยแต่เขาคิดได้ยังไงว่าแบบหนูมีของหนูแล้วอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม ค่ะอืม
คนคนมาคอมเมนต์แบบตายแล้วลูกทำไมรู้จักปฏิเสธแบบนุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็อยู่ที่แม่สอนมาดีไง
แม่น่ารักด้วยไง
ค่ะ
เออ
ใช่ไหม
อืม
ไปละนั่น
นั่นนั่นนั่น
ใช่ไหมแล้วเวลาออกไปข้างนอกลูกมาตาเวลาหนูไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมีพี่ๆจำหนูได้ไหม
บางคน
บางคนแล้วเขาจ
บางคนคน
มา
ได้แล้ว
คน
ทัก
ทักว่าไงคะ
ทักไง
ไม่รู้ค่ะ
เอ้า
ไม่รู้ทักว่าไงคะ
ทักว่าไงสวัสดีค่ะยังไงคะ
ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูป
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะได้ไหม
ไม่รู้แล้วค่ะ
ไม่รู้เป็นยังไงเวลามีคนมาทักน้องน้องยังไงคะคุณแม่
เออ
ก็แบบน้องมาตาหรือเปล่าคะหนูก็จะแบบโอ้
อืม
อืม
ใช่ค่ะถ่ายรูปได้ค่ะเล็กๆเล็กๆจะถามชื่อทุกคน
อืม อืม
อืม
พี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อไปถามชื่อเขาอย่างนี้
ชื่ออะไรโอ้เขาก็ดีใจกันแบบพี่ๆอุตส่าห์แบบมาเจอแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ไหมคะ อ่า พี่ชื่ออะไรคะ
ไม่รู้
ไม่รู้พี่ชื่อก๊อตจิค่ะ
ก๊อตจิ
อ๋อ
ค่ะชื่อ
แม่แม่บอกมาไงชื่อพี่ก๊อตจิไง
อืม นี่ก๊อตจินี่ชื่ออะไรคะ
อันนี้ชื่อชื่อพี่อะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
พี่จู
พี่จูนค่ะ
นค่ะพี่จูนค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เข้าใจละเข้าใจละนะคะพี่ชื่ออะไรคะ
เข้าใจแล้ว
กูใช่ค่ะ
เอ้ยจำได้นั่นพี่นั่นอะไรคะ
แล้วแล้ว เจอเจอเจอ
กูจู
จู
เออ
อ่า
ใช่ไหมคะอืมแล้วเวลามีพี่มาทักหนูรู้สึกไงลูกมาตา
ยังไงคะค่ะยังไงคะ
ดีใจ
ดีใจ
อ่
ดีใจ
ใช
า
ค่ะ
่
ดีใจเราเคยเจอกันจำมาเกตได้ไหม
อืม
จำได้ไหม เดี๋ยวแม่เปิดคลิปให้ดู
ที่ที่โซนๆหนังงอแงงแง
ตอนนั้นที่เราวิ่งเล่นกัน
อ๋อจำไม่ได้ค่ะ
ชอบเล่นละครไหมมาตา
ชอบค่ะ
ชอบค่ะเวลาไปเล่นละครแล้วใครไปรอหนู ใครไปรอหนู
พ่อกับแม่
พ่อกับแม่ค่ะ
แล้วหนูจำบทได้ยังไงอะคะตัวแค่นี้เองอะลูก
อืม
แม่บอกแล้วมาตาก็จำ
อ๋อเหรอคะอืม
แล้วชอบไหมคะอยาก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 เล่นละครอีกไหม
อยากค่ะแต่อยากเล่นเรื่องเดิม
อ๋อเหรอชอบ
อยากเล่นเรื่อง
อยากเล่นเรื่องเดิม
อยากเล่นเรื่องเดิม
ติดเขาติดทีมงาน
อ๋
อ๋
ติดติดพี่
อ
อ
พี่ติดคุณยายโย
อ่าคุณยายโยผู้
อ่าอ่า
อืม
จัดใช่ไหมคะเออ่เรื่องอะไรลูกลูกเล่นเรื่องอะไรคะ
ใช ติด
อุ้มรักปาฏิหาริย์
อุ้มรัก
จำชื่อ
โชว์
ปาฏิหาริย์
เรื่อง
ด้วยค่ะ
ใช่
ได้ด้วย
เออมีค่ะด้วยค่ะ
ไหมคะ
มันคือ
อุ้มรักปาฏิหาริย์
แล้วมินแล้วมินตันก็คือ
มินตันคืออะไรคะ
ก็ถ่ายอยู่นิดนึงนะคะ
มันเป็นอะไรนะคะ
อ๋อไปเล่นด้วยอีกนิดนึง
มินตันถ่ายอยู่นิดนึงนะ
อ๋อถ่ายอยู่นิดนึง
เป็นเป็นคบเป็นมาตาเบบี
จะเป็นมาตาตอนเด็ก
อ๋อเหรออ๋อ
อ๋อเหรอ
เป็นมาตาเบบี
อืม ครับ
แล้วช่องแรกที่น้องเล่น
อาตา
จ้ะ
น้องเล่นกับช่องเจ็ดนะ
นี่ไงนี่ไงเออ
เออเข้าตาช่องเจ็ด
ค่ะอืมถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าแบบว่ามีอะไรอยากจะพูดกับช่องเจ็ดอยากขอบคุณช่องเจ็ดอะไรอย่างงี้มาที่ว่าให้เราเล่นละครอะไรอย่างงี้ลูกเป็น
อ่าอ่า อ่าอ่าบอก
อ่า
ดาราเขาต้องพูดอย่างงี้
บอก เออเออ
เออ
ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสมาตานะคะ
เออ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 อืม
ว่าแล้วลูกเสียงมาจากใคร
ค่ะ
ขอบคุณค่ะหนึ่งสองสาม
ค่ะคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
แค่นี้เหรอ
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานไปเติมให้เดี๋ยวทีม
ใช่ค่ะ
เออ
งาน off scene เสียงเพิ่มให้ช่อง เจ็ดเอช
อ่า
ดีที วีเพื่อคุณ
เออ
อ่า
อ่า นะฮะอืม
คิดถึงพี่โดนัทไหมลูก
คิดถึงแล้วมาตาก็คิดถึงพี่เมเมด้วย
อ๋อพี่โดนัทพี่เมเมใช่ไหม
อ๋อ คุณพ่อคุณแม่
นี่จบไปนานแล้วยังเรื่องนี้
อืม
ปีนิดนิด
เพิ่ง
ปีนิดนิด
อ๋อยังยังจำได้
แล้วก็
อืม
อยู่
เพิ่งรีรันไป
อ๋อ
แต่
อ๋อ
อ๋อมีรีรัน
จบไปแล้ว
อ๋อริรันไป
ไป
ดีรันก็จบ
อยู่
แต่จบไปแล้ว
เออ ค่ะ
อ๋อเรื่องก็จบ
ค่ะ
แล้วตอนนั้น
ไปแล้ว
หนูเล่นละครได้เงินมาหนูเอาไปทำอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะต้องถามแม่
ก่อนจะได้ทำอะไรอะเงินอยู่กับใคร
ยังอยู่กับแม่
เปล่านะ
นั่นไง
เออ
แม่เก็บอีกทุกบ้านเลย
เออก็ให้แม่เก็บไปก่อนนะลูกเนาะ
เก็บใส่ธนาคารให้แล้ว
แต่
ขอบัญชีแม่ดูเลยเดี๋ยวนี้
อืม
แต่แม่ก็บอกว่ามาตามีเงินของตัวเองแล้วแต่อยู่ที่อะไรนะคะ
เออจริง ธนาคาร
อ่
อ๋
ธนาคาร
า
อ
อ่า
ค่ะอยู่ที่ธนาคารนะคะเออแล้วโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรลูกเป็นคำถามยอดฮิตนะต้องถาม
เออ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
นึกยังไม่ออกค่ะ
นึกยังไม่ออกอืมหนูชอบเรียนวิชาอะไรคะ
วิชาเลขค่ะ
อุ้ยเก่ง
อืม
จริงปะเนี่ย
แล้วก็จีนด้วย
อ๋อเรียนจีน
จริง
โอ้ตายแล้วแต่
อ๋อเรียนจีนฝากเพจฝากช่องมาหน่อยดี
อ่ะ
ค่ะ
กว่าว่าใครจะติดตามนะคะต้องเจอน้องได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างจ๊ะ
ได้ค่ะ ก็ฝากติดตามเพจน้องมาตาด้วยนะคะเพจแม่จ๋าแม่จ๋าพา
ค่ะ
พามาไปเที่ยวไหน
มาตาไปเที่ยวหน่อยค่ะแล้วก็มี
เก่งตายแล้วแต่แล้ว
ไอ จี นะคะมาตา underscore มาตาลินนะคะ
อ่า
มี TikTok แล้วก็เอ่อ YouTube ก็เป็นเป็นเป็นชื่อเดียวกัน
เออ YouTube อ่
ค่ะ
มาตามาตาลิน
า ก็จะเป็นสไตล์การท่องเที่ยว
จ้ะ
ใช่
อืม
อ๋อน่ารักนะ
ก็ลงไลฟ์สไตล์เด็กๆแต่งตัว
ค่ะ
อืม
เด็กๆพัฒนาการลูกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
อืมค่ะน่ารักนะคะไปติดตามกันได้นะคะเอาวันนี้ขอบคุณน้องมาตาแล้วก็แม่ตูนด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูกนะคะ
ช่วงหน้า
ฉันจะห้ามพลาดใครห้ามพลาดเด็ดขาด
เมาส์ เมาส์แล้วต้องกินต่อ
ถูก
แล้วคุณร้านนี้คือกว่าจะเรียกมาได้นะกว่าจะให้คิวเรามาได้นะ
ตอนนี้ ตอนนี้คือต่อแถวต้องต่อแถวอยากกินไม่ได้กินเลยกลายเป็นของหายากกลายเป็น
อ๋อ ใช่
rare item คุณค่ะกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของอาหารไปแล้ว ยูเนสโกยูเนสโกขึ้นทะเบียนเลยลูก
โอ้โห รอไม่ไหวแล้วรอไม่ไหวแล้ว
ยูเนสโกขึ้นทะเบียนเลยลูกว่านี่คือมรดกทางวัฒนธรรมอาหารของประเทศกรุงเทพมหานคร
มาตาไม่รู้
จริง
มาตามไม่รู้
เดี๋ยวอยู่ดูเลยลูกเดี๋ยวอยู่รอดู
เออ
ยังไม่
เลย
นะคะร้านขนม
กลับนะขอกิน
ได้ได้
ปรางค่ะ Kanom Prang เจ้าดังในโซเชียลนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้น่ารักมากเลยลูก ตายแล้ว
ได้กินจนได้
เป็นฟีลว่าถ้าเกิดว่าดิฉันพูดเขาเรียกว่าบุญปากของเราแล้วค่ะวันนี้
เพราะเราไม่มีทางไปต่อแถวรอคิวอย่างนั้นเป็นแบบสามสี่ห้าหกเจ็ดชั่วโมงอย่างนั้นนะ
บอกแล้วว่านี่คือมรดกทางอาหารที่ยูเนสโกนี่ขึ้นทะเบียนหลายคนไม่ต้องเชื่อนะอันนี้คือพูดไปเรื่อยนะนะคะอ่ะอยู่กับร้าน Kanom Prang แล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ปรางสวัสดีค่ะ
ปางสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณขนมแห่งยุคเลยก็ว่าได้เจ้านี่ค่ะที่เป็นตำนานเลยในตอนนี้ดังมากๆเป็นกระแสมากๆเรียกว่าอะไร
อ่าตัวนี้เราจะเรียกว่าทิมเบอร์ลิงค่ะ ลักษณะเขาจะคือเหมือนขอนไม้
อืม
เราก็เลยดัดแปลงชื่อ
ค่ะอ่ะสมมติว่าเป็นตัวนี้เนาะ
อ๋อ original เนาะ
อันนี้จะเป็น original ค่ะ
original นี่ลักษณะถ้าเกิดว่าหยิบขึ้นมาแบบนี้ก็จะเหมือนเป็นขอนไม้จริงๆ
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
อ่ะวางแบบนี้ก็ที่เราดูในหนังในอะไรเอ่ยที่เขาเอาไว้ตัดฟืนตัดอะไรออกมาเป็นท่อนอะไรแบบนี้เป็นขอนไม้
อะไรประมาณนั้นใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะอันนี้คือเป็นรส original
ใช่ค่ะ ไม่มีไส้เลย
ค่ะ ไม่มีไส้
ค่ะ
หน้า
เลย
ใช่
ไหนขายดีสุด
อืม
หน้าไหนขายดี
แบบวางปุ๊บหมด
เป็นนูเทลล่าค่ะ
นูเท
นูเทลล่าด้าน
นูเทลล่าคืออันไหนคะ
ลล่า
นี้ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะทิมริงของคุณปางมีกี่ไส้
ค่ะ มีทั้งหมด สิบ ไส้ค่ะ ณณ
อืม
ตอนนี้นะคะก่อนหน้านี้เรามีทั้งหมดเนี่ย
ค่ะค่ะ
โดยประมาณคือ สิบห้า ไส้
โห
ค่ะ แต่เราจะออกเป็น season ไม่ให้ลูกค้าเบื่อ ไส้พื้นฐานเนี่ย จะมีทั้งหมดเนี่ยก็คือสิบไส้
ขออนุญาตไล่เลียงไล่เลียงนิดนึงค่ะคุณ
นี่เลย
ค่ะ
พี่ไล่ไปเรื่อยๆเลยแต่ละไส้มีอะไรบ้าง
อ่าตัวนี้จะเป็นแยมสตรอเบอรี่ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ถัดมาก็จะเป็นยูสุ
ขออนุญาตนะคะ แยมสตรอเบอรี่คือข้างในเป็นแยมสตรอเบอรี่
ข้างในเป็นแยมสตรอเบอรี่ค่ะที่เห็นทุกตัวยกเว้นตัว original เนี่ยก็จะมีไส้
ข้างในมีไส้หมด
อ
หมดืใช่ค่ะใช่
มค่ะอืม
ตัวนี้จะเป็นยูสุค่ะ
อืม
แล้วก็ถัดมาจะเป็นครีมชีสบลูเบอรี่
อ่า
ค่ะใช่ด้านนี้จะเป็นกาแฟ
อ๋อค่ะอืม ค่ะ
แล้วก็ชาเขียวค่ะ
อ่า ชาเขียว
อืม
อันนี้เป็นราสเบอรี่แยมค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็น dark choc แล้วก็คาราเมลแมคคาเดเมีย
อืม ค่ะอืม
ค่ะ
ครบ
ทั้ง
ก็แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีตัวไส้คาวด้านนี้
เออนี่ไง
อ่าอ่าอ่าแฮมแฮมแฮม
แต่ไส้คาวเนี่ยแฮมชีสเนี่ยค่ะเอ่อปังจะทำทุกเสาร์อาทิตย์
ค่ะ อืม
อ่าใช่ใช่
เสาร์อาทิตย์เท่านั้นถึงจะได้กิน
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
อืมสมมติสั่งไลน์แอดแอดไปปุ๊บบอกว่าขอสั่งทิมเบอร์ลิงหน่อยค่ะกี่วันได้กิน
ค่ะ คิวตอนนี้อยู่ประมาณเดือนมิถุนาค่ะคือคือ
ขอเอากลับอย่างละชิ้นพี่ค่ะขนมปังเก็บได้กี่วันหนูฟิตได้ไหม
สี่ อันนี้ค่ะอยู่ได้สี่วันในตู้เย็นแต่ว่าช่วงนี้อากาศร้อนปังก็ไม่ค่อยแนะนำลูกค้าว่าให้เก็บนานนะคะเพราะว่าขนมเราเนี่ยมัน
อ่าได้รู้เรื่อง
homemade จริงๆมันไม่ได้ใส่สารกันบูดกันลากันเสีย
ค่ะ ค่ะอืม
อันนี้กับอันนี้ไม่เหมือนกันยังไงคะจนเห็นตัวเนื้อมันดูไม่เหมือนกันเลยค่ะ
ไม่เหมือนกันค่ะตัวนี้จะเป็นเนื้อขนมปังบิออสค่ะ
อ่
อ๋อ
เนื้อนมเอ่อตัวนี้นมไข่เนยค่อนข้างเยอะ
า
ค่ะ
แต่เราตัดเราก็ตัดเลี่ยนด้วยครีมรสชาติต่าง
อืม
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 ๆอ่า
ค่ะ
จนอยากรู้กินยังไงเนี่ยอันเนี้ยมันเริ่มเริ่มจากตัด
ใช่
เออมันมีเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ไหมต้องกัดไหมหรือยังไง
หรือยังไง มัน มันต้องเลอะมันต้อง
ใช่
อืม
แบบมันต้องฉีก
ใช่ใช่ค่ะมันมัน
สตรอเบอรี่
ดึงขึ้นมาเราก็ทานทานได้เลย
อ๋อเหรอ
อ๋อแบบ
ค่ะใช
อืม
นี้
่
แล้วคืออย่างนี้อย่างนี้เลยเหรออ๋อ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เอาแล้วนะ
หอมต้องบีไหมต้องบีไหม
ก็ก็
บีให้ดูข้างในเนาะ
ส่วนใหญ่
เออ
โอ้โห
ว้า
โอ้ยตายแล้วทุกคน
ว อุ้ยไส้เยอะมากเธอ
บีบีไม่หมดไม่ไม่ได้เลอะเพราะมันเยอะ
ตัวขนม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไส้ไปแล้ว
อุ้ยจะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อุ้ยตาย
ขออนุญาตมาชาเขียวทางด้านนี้
อืมไม่รอแล้วนะ
ไม่รอเลยจ้า
อือหืออืม
ตายละตายละยังไง
มันอร่อยอย่างนี้นี่เอง
อุ้ยดูชาเขียวอันนี้ชาเขียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชาเขียวค่ะ
ดูแลไส้ออกมาขนาดนี้ทะลักทลายขนาดนี้คุณขา
เวลาที่เราทานตอนร้อนๆนะคะแป้งมันจะกรอบแต่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทาน
ก่อนนี้ ก็ดีแล้วนะแม่
ทานเวลาเราเข้าตู้เย็นแล้วออกมาทานมันก็จะเป็นอีกฟีลลิ่งหนึ่งก็แล้วแต่คนชอบ
ถ้าเราเอาเข้าตู้เย็นใส่ไมโครเวฟกี่นาทีคะ
อ่าโดยประมาณก็คือประมาณสองนาทีไม่เกินนี้เพราะว่าถ้าเกินเนี่ยตัวตัวเคลือบด้านบนที่
สองนาทีแป๊บเดียวเลย
ฮะ
เป็นช็อกโกแลตอะค่ะ
เขาจะละลายใช่ไหมฮะ
มันจะละลายแล้วมันจะไหม้ค่ะ
ใช่ชาเขียวมันคือชาเขียวตัวชาเขียวรสเลิศชาเขียวชั้นดีชาเขียวมัทฉะชาเขียวที่
ใช่
ชาเขียวญี่ปุ่นแท้ๆเลยอ่ะที่มันเป็นไส้อ่ะ
จะบอกเหมือนกันว่าสตรอเบอรี่ไม่ใช่สตรอเบอรี่แบบกุ๊กกุ๊กอ่ะมันจะพูดยังไงอ่ะ
ไม่ใช่สตรอเบอรี่กุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำ
เออ
อืม
เป็นแบบเหมือนกวนจริงๆใช้เนื้อสตรอเบอรี่จริงๆแบบ
อืม
ขอชิมรสที่ขายดีที่สุด
อืม
คืออะไรคะ
ก็ก็จะเป็นนูเทลล่าค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
กับบลูเบอรี่เอ่อสองสองตัวนี้ค่ะบลูเบอรี่กับนูเทลล่าเนี่ยเป็นเป็นสองไส้ที่ขายดี
อ่ะ อ่ามันต้องบีบแล้วแหละบีบกัน
อืมอู้แต่
แล้วอู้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 
อู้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 
อืม
โอ้
อืม
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มาตามานี่
มาตาจะกลับแล้วแม่มาตาบอกว่าอยู่ก่อนเพราะแม่มาตาอยากกิน
มาตานี่
อืม
ถือลูก
เออ
อยาก
เออเออ
เอาไม่เอาอีมาตาเอาไหน
กิน original
อ๋ออยากกิน original
original original อย่างงี้อืม
นี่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 อ่ะ
ไม่ให้มาตาอยากกิน original แม่มาตาไม่อยากกิน original
แล้วไม่หยิบให้ลูกด้วยนะ
ไม่หยิบให้ลูกด้วยแม่มาตาคือกินแบบ
เคลียร์กับแม่เองลูก
<laughs> ได้จ้าเออ original อืม
นี่
ก็จีแกะให้น้องหน่อย
นี่
ฮะ เดี๋ยวหยุดก่อน แม่มาตา
ได้ยินแล้วแหละได้ยินแล้ว
กินช็อกโกแลตอยู่
ได้ยินแล้ว
เลยบอกว่าพี่ก๊อตจิบี original ให้น้องหน่อย
ได้ยินแล้วแหละ
คุณปังทำยังไงดีคะกับครอบครัวนี้ยังไงดีเออ
เคลียร์เคลียร์กับแม่เขาก่อนแม่
มาตาเขาอายแล้ว
เอามาตาโอเค
ไม่อายแม่เนี่ย
อืม
<laughs> อ่านี่นะนี่นะ original
ดูดิเค้กช็อกโกแลตอ่ะ
คือกินเข้าไปอย่างที่บอกว่าตัวขนมปังของเขาอ่ะมันไม่ได้เป็นขนมปังที่มันเป็นเนื้อครัวซองอย่างที่คุณปรางบอกจะมีการผสมผสานแล้วก็คิดค้นออกมาแล้วว่าเป็นแบบนี้ลักษณะนี้กินกับไส้จะดีกว่า
ค่ะค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอืมมาตาเป็นไงลูก อร่อยอร่อยอืมอืมมันอืม original อร่อยมาก original อะเวลากินอะอยากจะกินกับกาแฟร้อนๆอะอืม
ใช่ค่ะใช่คือตัว original เนี่ยปังทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ทานคู่กับกาแฟเพราะว่าอย่างอย่างบางบางท่านเขาไม่ชอบทานแบบอะไรที่มันมีไส้
อืม
อืม
หวานๆเยอะค่ะใช่ก็เลยทำขึ้นมา
นูเทลล่า
อืมนูเทลล่า
ตายคาที่
อืม อร่อยเนาะ
เราก็คิดค้นพัฒนาด้วยความที่เรารู้อยู่แล้วว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยชอบอะไรที่มีไส้ไส้เยอะๆไม่ชอบเลี่ยนเราก็ในหนึ่งเมนูขนมเนี่ยก็จะสร้าง
อืม ค่ะ อืม
layer ให้เขาอย่างเช่นขนมปังมีครีมแล้วก็ต้องมีอะไรตัดเลี่ยนอย่างเช่นตัวเนี้ยค่ะก็จะเป็นเอ่อตัว
อืม ค่ะ
Brioche Roll ค่ะเนื้อขนมปังของเขามันจะหนึบๆค่ะตัวนี้
มีจานอีกไหมฮะ
มีจานไหมคะ
หรือไม่เอาเอากระดานที่เขียนมาก็ได้ไม่ไม่สนใจละ กระดานใส่ก็อร่อยเหมือนกัน อืม
อ๋ออย่างนี้แล้วก็ค่อยงัดขึ้นมา
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
มาหนูถือให้
ขอบคุณค่ะ
อืมสตรอเบอรี่อร่อยมาก
โอ้
อืม
ยกินกี่วันหมดก่อนเนี่ย
ข้างในมันเป็น layer เป็นชั้นใช่ไหมคะ
อ่าตัวเนี้ยค่ะมันจะลักษณะคล้าย cinnamon roll เวลาที่เราทำตัวรูปร่างอะนะคะแต่ว่าข้างในของเขาเลยเนี่ยจะมีไส้แยมสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน
อืมอืม
เอาไปอีกอันนี้ขอก่อนเลยหนึ่งชิ้น
อืม อืม อืม
อืม
น้อยคนนั้นจะชอบเชอร์รี่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหลายๆคนน่ะไม่ชอบกลิ่นมัน
อืมใช่
สันนะ
เหรอ
ค่ะใช่
สันนะเป็นคนชอบเราคบกันไม่ได้
ใช่เรา
เราเป็นเพื่อนกันไม่ได้
target เดียวกันละ
อืม
ซ่อมหายไปเข้าไปในข้างในเลยหูหู ดูดิ
ยังไงอ่ะ
ใหญ่มากโอ้นี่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 
แหกออกมา อืม
อย่าอย่าวันหลังอย่าให้ฉันรีวิวขนมนะ
ไม่แล้วคุณปังทำได้อย่างเงี้ย ร้านมาดีๆเข้าใจปะร้านเป็นกระแสมาดีๆร้านคนรีวิวน่ากินไอจูนแหกปุ๊บคุณปังทำอย่างเงี้ย รอเล่นรอเล่นอืม
อืมมา
เออมามามา
ตัดตัด
ค่ะ
อ่ะ
ตัด
คุณปางขออนุญาตออกจากเฟรม เพราะไม่อยากจะร่วมเฟรมกับขนมที่ยายจูนเขาแหวกออกมาแบบนี้อืม
นี่แหละของจริงจากใจจริงใจ
จริงจากจริงของจริงจากจริง
เอาแต่สตรอเบอรี่ข้างใน อือ
ถือไว้นะ เจ๊ถือไว้นะเจ๊อย่าปล่อยนะ
อร่อยอ่ะ อร่อยเวอร์ อืม
อืม
ครีม คือ ไส้เนี่ยคือที่หนึ่งอยู่แล้ว
อืม
ความไส้คือให้เต็มให้เครื่องเต็มแต่ความขนมปังอ่ะ
อืม
ขนมปังมันไม่ได้มีความเหนียวหรือความแข็งอะไรมันนิ่มแบบ
ขนมปังอร่อยมากแล้วขนมปังหอมมาก
ตัวนี้จะเป็นเนื้อขนมปังที่สำหรับแช่เย็น เนื้อขนมปังที่แช่เย็นบางบางสูตรอาจจะแข็ง แต่ตัวนี้คือเราพัฒนาไม่ให้มันแข็งมากจนเกินไปโดยการที่ใส่ไส้เข้าไปค่ะ
อืม
อืม
อืมอันนี้ก็อร่อยมาก
ดูดิ
ตัวขนมปังตัวอะไรอย่างเงี้ย
ตัดมาขนาดนี้แล้วไส้ยังมีอยู่ข้างในอีกเยอะมากนะดูสิ
ตัวอื่นๆ
ขนมปังเราเราก็มีค่ะใช่
อ๋อนี่ไง
มีมีตัวนี้ค่ะที่เป็นเนื้อขนมปัง
อ๋ อ
ค่ะ
เลย
ขออนุญาตใช้มือเนาะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ อืม
ข้างในมีไส้ไหม
ไม่มี
ไม่มีเผื่อเลย
ไม่มีไส้ค่ะไม่มี
เป็นขนมปังเปล่าอ่ะเจ๊ใช้มือเจ๊เลย
ได้ค่ะได้
คือเราอะเราเป็นคนคนชอบกินขนมปังเอ้ยชอบกินทุกอย่างเลยวันนี้แล้วเวลาดมเวลาได้กลิ่นเวลาอะไรเงี้ยมันรู้สึกชื่นใจแล้วมันจะสัมผัสได้ว่าร้านไหนที่ใช้วัตถุดิบที่มันดีแล้วก็มีคุณภาพสุดๆอืม
หอมเนย เนยมาก่อนเลย
อืม
นิ่ม นิ่ม
อยากกินกับกาแฟอ่ะ
นิ่มเลย
นี่จ้ะอีกหนึ่งอย่างนั่นคือ
เป็นตัวขนมปังเนยน้ำตาลค่ะ
ค่ะอืม
ก็คือเราเรามีเมนูที่เป็น signature และเราก็พยายามเอา
ค่ะ
เมนูที่มีขายทั่วไปมา adapt ด้วยกับกับในร้านค่ะ
อืม
อืม
ตัวนี้
อันนี้ก็ขายดีเช่นกันหมดเร็วเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าเพราะว่าบางลูกค้าบางท่านที่เคยทานทิมเบอร์ลิงไปแล้วเนี่ยเขาก็อยากเปลี่ยนตัวใหม่บ้าง
อืม โอ
ตาย้แล้ว
ยใช้มือ นี่ดูสิทุกคน
น่ารักมาก
แล้วไม่ต้องกัดนะ
อ้ำเดียว
ต้องอย่างนี้
อืมหอม อืม
หนูขอกลับอย่างละหนึ่ง
อันนี้อร่อยมาก
อร่อยมาก มันเหมือนจะไม่มีอะไรเนาะแต่มันมีอะไรมาก
อืม
ด้วยความเนยของเขาน้ำตาลและขนมก็คือเครือของเขาที่มันนิ่มๆมาก
อืม คุณปรางขาฝากร้านไว้หน่อยว่าจะไปทานต้องทำอย่างไรบ้าง
ค่ะหน้าร้านนะคะอยู่ที่เมืองทองธานีนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกมาสามารถสั่งผ่าน ไลน์ แอดนะคะ ไลน์ Official ได้ แอดไซน์ Kanom Prang ได้ค่ะ
ค่ะซึ่ง ไลน์ แอด Official Kanom Prang ถ้าจะจองทิมเบอริงตอนนี้คิวอยู่ที่เดือน
ค่ะ มิถุนาค่ะ
มิถุนายน
ใช่
นะใครอยากทานนะคะก็ add ไลน์ไปได้นะคะหรือว่าไปต่อคิวที่หน้าร้านก็ได้นะคะร้าน Kanom Prang นะคะขอบคุณคุณปรางมากขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 หมดเวลาของรายการเราแล้วนะคะอร่อยมากๆเลยวันนี้อิ่มมากๆเลยนะคะทั้งคอนเทนต์ทั้งอาหารทั้งขนมของเรานะคะเห็นเป็นเรื่องค่ะอร่อยเป็นเรื่องเช่นเดียวกันค่ะพบกันใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลาเที่ยง
เออ อร่อย
ยี่สิบห้า นะคะทางช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า นี่แหละนะคะวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ